ไปลุ้นเก๋าดอกแดงกัน โดนนะครับ โดนครับ โดนนะครับโอ้โหโอ้ โหโดน สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Beer Thungmaha อีกแล้วนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับ เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดของผมนะ ก็ตอนเช้าผมไปตีปลาสากนะครับ ไม่กิน ผมก็เลยอ่าช่วงช่วงเย็นนะครับ ผมก็เลยเอาเรือออกมานะครับ ก็เหตุการณ์ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะ ผมเลิกงานช้านะครับ ประมาณ ห้าโมงกว่านะครับ ผมมาตีชายฝั่ง แล้วบังเอิญนะครับ ไปโดน น่าจะโดนปลาเก๋านะเพื่อนขาดนะครับ สลิงขาดนะครับ เสียแก๊ปไปตัวหนึ่งนะครับ ช่วงหัวน้ำขึ้นนะครับ ผมก็ มีโอกาสนะครับออกมา ผมก็ตั้งใจว่าจะมาหาปลาเก๋านะครับ เป็นเก๋าดอกแดงนะครับ ก็หมายที่จะไปนะครับ มีทั้ง พงแดงนะครับ เก๋าดอกแดงนะครับ ปลาสากเหลืองสากดำนะครับ ก็เป็นปลาพวกนี้นะครับซะส่วนใหญ่ครับผม ก็นี่เลย เราอยู่ที่อ่าวทุ่งมหานะครับ ก็ นี่ก็คือ อ่าครัวชมเลนะครับ แล้วก็บูไลท์นะครับ อ่า นูภูผาหน้าเลนะครับ ข้างบน ผมก็ หมายนี้นะครับ ผมตีประจำนะครับ ผมเคยทำคลิปไปเมื่อ อี พี หนึ่ง อี พี แรกนะ น่าจะ อี พี แรกเลยครับผมที่ผมได้ปลาเก๋านะครับ ก็วันนี้ ก็เป็นว่าผมไม่ได้ตกนานแล้วนะเพื่อนๆหมายเนี้ยเราก็ต้องมาลุ้นนะครับว่า จะได้ปลาเก๋าหรือเปล่า แล้วหินจะเป็นยังไงนะครับ จะเหมือนเดิมไหมนะครับ น้ำแต่น้ำออกขุ่นๆนะ ผมว่ามีโอกาสนะครับ อุปกรณ์ที่ผมเอามานะครับ วันนี้ผมตามจริงผมเอามาสองคันนะครับ แต่ว่าอีกคันหนึ่งผมไว้ลากปลาสากนะ เวลาย้ายหมายนะ แบบว่าก่อนมาถึงหมายแล้วก็ก่อนกลับเข้าฝั่งอะไรเงี้ย ผมก็จะลากปลาสากนะครับ หรือว่าย้ายหมายไปอีกหมายหนึ่งระยะไกลๆนะครับ ผมก็จะใช้คันไวรัสเอ็มนะครับ แต่ตีปลาเก๋านะครับ วันนี้ ใช้เป็นเบสนะครับ คันนะครับเป็นเวทสิบยี่สิบนะครับ อ่ายาวหกฟุตแปดนะครับ รอกก็เป็น AirgearSpiral นะครับ รอบ เจ็ดจุดสาม นะครับ อ่า ลูกปืนเจ็ดลูกนะครับ แล้วก็ เบรกเก้ากิโลนะครับ อ่า สีเขียวสวยๆเลยเพื่อน ก็สายนะครับก็เป็น Revolution นะครับ พี อี หนึ่ง นะครับ ถักเก้านะครับ ผมใช้ประจำนะครับตัวนี้ ใช้มานานแล้วครับ ใช้มาหลายปีแล้วด้วย ครับผมก็ ขึ้นขุยยากนะครับ เป็น multicolor นะครับ เป็น พี หนึ่ง นะ ผมใช้เป็น พี หนึ่ง ตลอดนะครับ ก็รอบหน้าจะไประนองนะครับ อาจจะใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนเหยื่อนะครับ ถ้าดูคลิปผมบ่อยๆนะครับ จะรู้ว่าผมใช้เหยื่ออะไร <laughs> ผมก็ เป็น เหยื่อนะครับ แก๊ป เก้าห้า ดี นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ แกะกล่องมานานแล้วนะครับ ก็ใช้ระยะหนึ่งแล้ว แผลเต็มเลยนะครับ โดนแดงเขี้ยวไป โดนเก่าไปหลายตัวนะครับ ก็ ไปลุ้นกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงนะครับ ก็ถึงประมาณทุ่มหนึ่ง ครับผมผมอาจจะหาอยู่สองหมายนะครับ หมายนี้แล้วก็หมายหน้าสะพานนะครับ ต้องหาเกาดอกแดงให้เจอนะครับ แก้แค้นเหยื่อขาดเมื่อวานครับ ไป ไปลุ้นเกาดอกแดงกัน โดนนะครับ ขากล้องเลย ไอ้สากโอ้ย ไอ้สากโอ้โหเป็นสากดำเพื่อนเห็นเลย สากเล็กนะครับอือหลุด โอ้ย ตัวเล็กนะครับ หืมเจ้าดอกแดงนะเพื่อนแต่ว่าตัวเล็ก ปล่อยนะครับไซส์นี้ เป็นหินแบบนี้เลยนะครับ ดีๆ เอาตุ๊กแกนะครับตัวเล็ก ปล่อยนะครับตัวนี้ โดนนะครับ ไม่ใหญ่นะ ตุ๊กแกนะครับแต่ไซส์นี้เก็บได้นะเพื่อนต้มยำได้ โอ้ โอ้ เก็บเก้าห้าดีนะครับกับตุ๊กแก โอ้ยเกือบหล่นเรือนะครับ โอ้ยโดนนะครับโอ้โห โดนนะครับเพื่อน มีไซส์อยู่นะ อืม โอ้ยติดนิดเดียวด้วย ครับ โอ้ได้อยู่ โอ้ยเป็นเก่าหางซ้อนนะตัวนี้ โอ้ย เมื่อกี้มันอ้าปากนะเนี่ยมาติดอย่างเงี้ย <laughs> มันเลยดูนิดเดียวนะครับ โอ้ยกับแก๊ปเก้าห้าดีนะครับเก่าหางซ้อน โอ้ยมีซากลูกปลาด้วยครับสำลอก เก็บครับตัวนี้โอ้ยหกขีดได้นะครับหกเจ็ดขีด ผม อ่ะตัวต่อไปครับ โอ้ย โดน โดนนะครับ โดน โอ้ยตุ๊กแกนะครับใสสวยเลย โอ้ตุ๊กแกนะครับ ใสกินเลยครับตัวนี้ต้มยำ อ๋อกับแก็บเก้าห้าดีนะครับ ก็มันเป็นหินนะเป็นหินแบบกาลังข้างนอกนะครับ มันไม่สามารถเดินได้นะเพื่อนเพราะว่ามันมันลึกนะครับน้ำแห้งสุดก็ ลึกนะครับหินไม่เคยโผล่นะครับก็ ต้องเรือออกมานะครับตัวนี้ ก็กัดดีนะครับ เอาตุ๊กแกนี่ไว้ต้มยำนะครับ เอาตัวต่อครับ ตุ๊กแกนะครับ ต้มยำอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ เก็บหมดนะครับแต่ถ้าแกะเล็กเกินเราก็ปล่อยนะครับ โอ้ต้องใส่นี้ปล่อยนะครับ ใส่นี้ปล่อยนะครับ ให้ไปแพร่พันธุ์ โดนนะครับโอ้ย โดนเพื่อนโอ้โห ปิดกล้องเหมือนกัดเลยนะ โอ้โห มาแล้วครับ โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยเก๋าใหญ่ครับเพื่อน โอ้ย โลบวกแน่นอนครับตัวนี้ อืม ตัวใหญ่ครับ อืม โอ้ยโลกว่าโอ้ ครับอืม เพื่อนโดนแล้วโหโลกว่าแล้วครับตัวนี้ กัดเก็บเก้าห้าดีนะครับสีเขียว โหหนูหนูหนูมีมีเหยื่อด้วยนะเพื่อนในปาก ปั๊มลูกปลานะครับ ก็เมื่อกี้กล้องมันร้อนนะครับผมเปิดโหมดสามสิบวิไว้นะครับ มันดับพอดี นะครับแล้วผมก็ ไม่ได้คิดอะไรนะครับกะจะย้ายหมายตีไปไม้กัดเลยเพื่อน โหไซส์ตึงเลยครับโอ้ไม่กัดแล้วเพื่อนปลาเก๋านะครับน้ำขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็ ล่าปลาสากกัน ป้าย น็อตโค้ดนะครับเก้าหนึ่งเก้าสี่ สีนี้สี ออกครีมครีมนะครับฟ้าฟ้า โดนนะครับ โอ้ ตัวอะไรวะ อืม ตัวอะไรอ่ะ ตื้อนะครับยังไม่ขึ้นเลย อุ้ยขาวๆแต่ว่า โอ้โห สาก สากเหลืองติดข้างแล้วว่าไม่หนักอืม โหไม่ใหญ่นะมันโลกว่า อืม สากเหลืองป๊อกนะครับไซส์ประมาณโลโลกว่านะครับอืม เก็บ โอ้ยเดี๋ยวมันกัดนะครับ น็อตโค้นะครับเก้าหนึ่งเก้าสี่ ตัวแรกก็เป็นแผลเลยเมื่อ <laughs> ตัวต่อไปครับ โอ้ยังไม่หลุดนะครับ โอ้ ไม่ใหญ่มาก แต่โดนนะครับ ไอ้เหลืองหรือเปล่า หรือสักดำ เล็ก ไม่สู้เลยครับมันมาแบบ นิ่งๆเลย ยังอยู่นะ อยู่ไหมอยู่นะ ก็หาตัวใหญ่ไม่เจอนะครับ อี พี นี้ โอ้โห ดำนะตามมาเป็นฝูง ได้อยู่นะเพื่อนไว้กิน โอ้ยมันยังเป็นนะเพื่อนๆมันจับยากนะครับ ก็ สรุปยอดปลาวันนี้นะครับมีเก๋านะครับดอกแดงนะสองตัวนะครับไซส์โลกว่านะครับไซส์ หกเจ็ดขีดนะครับแล้วก็มีเก๋าหางซ้อนนะครับไซส์ประมาณหกขีดตัวหนึ่ง แล้วมีสากเขียวนะครับหรือสากดำนะครับแล้วก็สากเหลืองนะครับไซส์โลนะครับ แล้วเป็นเก๋าตุ๊กแกนะครับเอามาต้มยำสามตัว ครับผมก็ สนุกอยู่นะครับมันเลยนะครับ ก็มันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับเย็นๆนะครับหากับข้าวนะครับเพื่อนๆ ผม